นี่เฮียเป็นห่วงลูกพรุนอยู่ใช่ไหม
ใช่ ฉันเป็นห่วงทั้งลูกพรุนทั้งชลพรรษา ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง
คุณกษะคะ คุณแดนนี่มาแล้วค่ะ
งั้นบอกคุณแดนนี่ไปรอผมที่ห้องประชุมได้เลย เดี๋ยวผมตามขึ้นไป
ได้ค่ะ
ไป Sorry for the wait, Danny. คุณ ไปรอผมที่ห้องได้เลย
สวัสดีค่ะ ฉันภรรยาแดนนี่
Hello, I'm Danny. Nice to meet you.
I'm Gasa. Nice to meet you too.
I have to take this call.
ไม่คิดเลยนะคะ ว่าเราจะได้กลับมาเจอกันอีก แถมยังได้มาร่วมธุรกิจด้วยกันด้วย
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าคุณเป็นภรรยาของแดนนี่
ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ ว่าแดนนี่เนี่ยมาดิวธุรกิจกับพวกคุณ ต้องขอบคุณโชคชะตาเมื่อ6 ปีก่อนนะคะ ฉันเนี่ยฝันว่าอยากจะทำรีสอร์ทสวยๆ เหมือนกับที่ที่ฉันกับแดนนี่เจอกันครั้งแรก ที่จริงก็ต้องขอบคุณผู้หญิงที่คืนนั้นมากเลยนะคะ
ใครล่ะครับ
ก็ผู้หญิงที่สลับคีย์การ์ดกับฉันเนี่ยค่ะ
อืม โอ้ มองก็ไม่เห็น อยู่ไหนเนี่ยรู้แว่นอยู่ไหน เดี๋ยว <laughs> โอ้โอ้โอ้
เดินภาษาอะไรเนี่ย
เอาเอา โอ้ โอ้ย ขอโทษค่ะ เอา แว่นอยู่นี่โอ้ย เออนะฉันไหนเนี่ย
อ้าว ไม่ใช่ชั้น3นี่ ฉันก็เลยไปรอคุณเกอร์เลย ตอนแรกก็นึกโมโหอยู่เหมือนกันนะคะ แต่หลังจากนั้นฉันก็เจอกับแดนนี่ แล้วฉันกับสามีก็เลยได้คบกัน แล้วก็แต่งงานกันนี่แหละค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คนที่อยู่กับผมคืนนั้น ไม่ใช่คุณเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่คนนี้หรือเปล่าครับที่คุณสลับคีย์การ์ดด้วย
ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ ที่สลับคีย์การ์ดของฉันกับห้องคุณกษะ ไม่งั้นนะคะ ฉันกับแดนนี่ก็คงไม่ได้เจอกัน ตลกดีนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย เหมือนฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหม แต่มองให้ลึกลงไปที่หัวใจ
อ้าวเฮีย อยู่นี่เอง นี่เฮียเคลียร์กับคุณชนเรื่องนั้นหรือยัง
ลูกคุณเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะคุยกับเขายังไง ถึงตอนนี้ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันทำอะไรลงไป
เรื่องนี้ผมก็มีส่วนผิด ผิดมากด้วย แต่เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วเราก็ต้องทำให้มันถูก แล้วก็เร็วด้วย
ฉันจะคุยกับชลพรรษาเรื่องนี้วันนี้แหละ ฉันมั่นใจ ว่ายังไงลูกคุณก็ต้องเป็นลูกฉันแน่ๆ
แต่มันยังมีเรื่อง DNA ที่ยังดูแปลกๆนะเฮีย
ตรวจอีกรอบก็คงจะรู้
คุณชวนเขาเข้าใจผิดเรื่องนี้มาตลอดหลายปี ยังไงเฮียก็หาวิธีบอกเขาดีๆนะ
BUGABOO อินเตอร์